สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ก็ต้องเติมความหวานกันบ้างแหละนะ เห็นแล้วแล้วก็รู้สึกแบบเออฮิวใจ ฮิวใจของเธอได้ไหมนะ สิ่งดีๆที่เรียกว่าเธอ ถ้าไม่ได้เจอใจดวงนี้คงเงียบงัน ก็เจอแล้วไงนะเติมความหวานให้พี่หน่อย พี่บอยศิริชัยเขาบอกมานะครับ คุณพี่ หวานไม่แผ่วเลย หวานไม่หยุดเลยนะ แอดดิวเนี่ยชอบนะเวลาเห็นศิลปินเขามีความรัก เขามีความรักแล้วเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กันนะครับ รู้สึกดีๆให้กันไม่พอ รู้สึกให้ความรักกัน แล้วก็รู้สึกที่จะทำในสิ่งที่อยากจะทำให้อีกคนหนึ่งมีความสุข นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากเห็น และทุกๆวันนะครับ เราก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของเหล่าศิลปินเนาะ ศิลปินบอยสิริชัย หมอลำใจเกินร้อยบ้างนะครับ หลังจากที่เราเห็นแพรวซันเขาหวานแบบในการทำงานกันไปนะครับ เรามาดูความหวานแบบคู่จริงบ้าง คู่ชีวิต แล้วก็คู่เติมกำลังใจซึ่งกันและกันในการทำงานนะครับ บอยกับแอน เออ เอาสิ หวานขนาดนี้มีข่าวคราวแว่วมาไงว่าเตียงหัก ว่าเขาสองคนเนี่ยคือเหมือนกับว่าไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ประมาณว่า เออ บอยเนี่ยคิดแต่ผลประโยชน์ แล้วก็เอา เออ แอนอรดีเนี่ยคือเหมือนกับว่า เอาไว้ชื่นชมเฉยๆ ไม่ได้รักไม่ได้จริงใจ คือไม่รู้ข่าวแบบนี้มันหลุดมาจากไหนนะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ประมาณว่าคือต้องการปั่นไง ปั่นกระแส ปั่นให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาพูดชี้แจง บางทีก็เป็นเหล่าแฟนคลับมาแหละ เขาต้องการให้บอยเนี่ยออกมาย้ำความสัมพันธ์ เออ บางทีแฟนคลับบางคนก็โรคจิตเนาะ เออ ก็อยากจะให้เขาออกมาตอบอะไรที่มันไร้สาระ ซึ่งไม่ต้องอะไรมากครับ บางทีศิลปินอย่างบอยอย่างแอนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บนเวทีเดียวกันตลอด แอนเขาก็มีวงของเขานะครับ ซึ่งการแยกวงการออกไปทำงานเนี่ยมันเป็นการหาเลี้ยงดูนะฮะ หาเลี้ยงดูครอบครัว หาเลี้ยงดูแลตัวเอง ดูแลคนในคณะ แล้วก็ดูแลคนที่เข้ามาทำงานด้วยกัน ทุกคนต้องฝึกฝนและฝึกทักษะให้ตัวเองนะ การทำงานจึงต้องมีการแตกแขนงกันออกไปนะครับ อ่ะ พูดแล้วก็ลมขึ้นตอนนี้ <coughs> คือเราเนี่ยต้องดูหลายๆอย่างดูองค์ประกอบนะครับ ดูอะไรที่มันกรอบกว้างๆ อย่าไปดูอะไรที่มันแบบแคบๆ ความรักเนี่ยเขามีให้กันอยู่แล้วล่ะนะ ไม่ต้องไปสงสัย ไม่ต้องไปแสดงความเห็นอะไรที่มันไร้สาระ เช่นเตียงหักหรือเปล่านะ แล้วก็ ไม่ออกมาแสดงความรักเลยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสงสัยอะไรมากเนี่ยเขาถ่ายรูปคู่กันแล้วให้ดูเลยเนี่ยอะรูปคู่กันเนี่ยนะครับ ก็เป็นรูปคู่ที่น่ารักนะแอนอรดีเนี่ยจับคอบอยศิริชัยมา ซอก็จับคอพ่อบอยมาโน้มเข้ามาแล้วก็หอมนะครับบอยก็อ่ะเซลฟี่นิดนึงก็ประมาณว่า อ่าโครงการนี้บอยชนะนะครับอ่าเป็นไงล่ะ ป๋าของเรานะป้าป๋าของเราสุดยอดครับแอนอรดีก็นะ สาวๆก็คงจะแบบนะ อิจฉาทั้งประเทศแล้วตอนนี้นะฮะเพราะว่าได้ระดับ ซี อี โอ เลยนะฮิวใจมากๆเลยทางบอส นกพงศกร วงต่างค่ายนะครับแต่เป็นพี่น้องที่รักกันมากในเรื่องของความเป็นพี่น้องเนาะบอยกับนกพงศกรเนี่ยนะครับบอยก็เป็นหัวหน้าใจเกินร้อยนกก็เป็นหัวหน้าเสียงวิหก เขาสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันมากนกพงศกรก็เข้ามาให้กำลังใจโดยที่บอยเนี่ยเอารูปลงในสื่อ นกก็เข้ามาเลยนะครับนกเข้ามาบอกว่าฮิวใจบ่ป้านะ ก็ฮิวใจน่าฮิวใจจริงๆนะครับเห็นแล้วแบบโอ้ชื่นใจนะ ยาวๆไปนะเติมความหวานกันยาวๆไป กาดบัณฑิตหรือไรอันนะฮะก็เข้ามาบอกว่าอิด ก็อิดอะ แอดดูแอดยังอิดเลยนะ ความหวานของเขามันเสิร์ฟกันตลอดเลยชีเสิร์ฟชีป้อนไม่หยุดนะครับนะชีแอนอรดีช่วงนี้ก็ปังทั้งเรื่องของงานเพลงแล้วก็เรื่องของความรักนะครับบอกได้เลยว่า Lucky in Game and Lucky in Love ทั้งสองอย่างเลยมาพร้อมกัน ต้องให้เขานะ นะ แฟนคลับเนี่ยบอกเลยนะฮะว่าบะหมี่ต้มยำข่อยก็เลยหวานจ้วย ก็อะไรหวานไม่หมดเลยตอนเนี้ยคือคนกินอะไรที่มันแบบเผ็ดๆแซ่บๆนะครับพอไปเห็นรูปนี้คือแบบโอ้ยหวานกันตามไปหมดเลยนะ ฟิน ขอบคุณสำหรับโมเมนต์น้ำตาลเรียกพี่เออมดขึ้นห้องแล้วบอสเออดีต่อใจมากๆ <laughs> บอสบอยเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักครับเขาเป็นคนแบบ เอ่อจะว่าคิดมากไหมแกเป็นคนไม่ได้คิดมากนะมีหลายคนบอกว่าบอสบอยเป็นคนคิดมากเออเดี๋ยวขอแก้ข่าวให้ก่อน บอยศิริชัยเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนคิดมากครับเขาเป็นคนจริงจังกับงานของเขาจริงจังกับสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเนี่ยเขาเป็นคนที่จริงจังมากๆเห็นไหมเวลา เราเห็นตามสื่อเนี่ยลูกของเขาเขาก็พาขึ้นเวทีนะครับน้องต้องการที่จะอยากขึ้นเวทีนะ พ่อพ่อพ่ออยากขึ้นเวทีป้าป้าอะไรเงี้ยคืออยากขึ้นเวทีก็จะพาขึ้นไปนะเพื่อให้แฟนๆได้เห็นเขาต้องการให้แฟนๆได้เห็นถึงความน่ารักได้ เหมือนกับว่าคือการเป็นคนดังเนี่ย คืออย่าทำตัวหยิ่ง ต้องทำตัวให้คนจับต้องได้นะครับ ซึ่งบอยเขารู้ตรงนี้ เพราะเขาอยู่วงการมานาน เขารู้ว่าเขาควรจะวางตัวอย่างไร ฉะนั้นไอ้พวกที่ไปตรัสรู้ ไอ้พวกที่เกิดมาพร้อมพระพุทธเจ้า ไอ้พวกแบบโอ้ย ข้าในอิสระ ข้าในแบบเก่ง ข้า ดีเลิศประเสริฐ ตัดสินคนในที่หนึ่งอย่างเงี้ย เลิกเถอะครับ เลิกไปวิจารณ์เขาในทางที่ไม่ดี เลิกที่จะไปหาว่าเตียงเขาหักบ้าง ขาเตียงหัก ความรักไม่สุกงอมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว บอยเขาเอาแต่ผลประโยชน์ อย่างเงี้ย บอยเขาเก็บภรรยาของเขาไว้แค่ชื่นชมเฉยๆ ไม่ได้รักจริงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับที่มีช็อตหนึ่งที่ประมาณว่าบอยเขาชื่นชมแอนเรื่องงานเพลง งานเพลงที่ปล่อยออกมา เอาก็เป็นธรรมดาหรือเปล่า ผัวเมียเขาก็ชื่นชมกันนะ เมียยอดวิวดีขนาดนี้ เพลงปล่อยออกมา ผัวก็ชื่นชมเมีย ก็เป็นธรรมดาครับ ถูกไหมฮะ เขาจะชื่นชมกัน เขาจะรักการแสดงความรักไม่ผิดครับ เราควรยินดีกับเขา ฉะนั้นเนี่ย เขาเติมความหวานให้กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอ่ะเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันก่อนทำงานนะ แฟนคลับบางคนก็อยากให้อยู่ด้วยกันบ่อยๆอ่ะซึ่งเราก็อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจเนาะว่า ตัวคนเราเนี่ยมันจะติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้นะ มันก็ต้องไปทำงานหาเงินถูกไหมครับ เออ เราก็เชียร์กันไปอยู่แล้วล่ะ สำหรับความหวานเนี่ย อภบอยเขาก็ทนไม่ไหวกระแสนะ ว่าเตียงหักบ้างว่านู่นนี่นั่นสารพัดสารเพตามกันมานะ กูจัดให้สักหนึ่งแมตช์เลยอะ เอาความหวานตรงเนี้ยเสิร์ฟไปติดๆเลย เสิร์ฟกันแบบรัวๆเลยฮะ นะครับ ความหวานของบอยศิริชัยกับแอนอรดีนะครับ บอกเลยว่า น่ารัก น่ารักที่สุดนะ แล้วก็ตอนนี้บอกได้เลยว่า เพลงบังเอิญมันได้อะ ยิ่งนับวันก็ยิ่งยอดวิวพุ่ง สองสัปดาห์ยังอยู่ที่ สิบสอง ในมาแรงนะครับ ข้ามมาเรื่องเพลงก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเรื่องความรักนะ เพราะว่าแอดพูดไปแอดก็รู้สึกหวานน้ำตาลมากๆเลย <laughs> นะฮะ แอดจะเป็นคนชอบเรื่องความรักเรื่อง การให้พลังความรักมากๆนะ แอดดิวเชื่อว่าการมอบความความรักให้กันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ ช่วงนี้ แฟนของบอยเนี่ยภรรยาสุดสวยของบอยนะ ซอแอนเนี่ยเขาก็ ทำงานเพลงมาแรง ทำงานเพลงประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้มุ่งเข้าสู่ไปที่ ห้าล้านวิวแล้ว สุดยอดเลย ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ บังเอิญมันได้อะ แล้วก็บังเอิญมันก็หวานด้วยตอนนี้นะฮะ <laughs> อ่ะ อัปเดตนะครับ ก็คือหมอลำใจเกินร้อยเนาะ บอยแอน ทางบอยศิริชัยเนาะ Facebook ส่วนตัวของเขาเนี่ย เขาก็แชร์มา ลองไป เข้าไปดูบ้างนะครับ จะได้เห็นการอัปเดตของพ่อบอยนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปดูงานของเขาดูการอัปเดตข้อมูลของเขาเพราะบางทีเราพูดออกสื่อไม่ได้เนาะบางเรื่องเราก็ให้เป็นพื้นที่ของพ่อบอยดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องแอนอรดีนะครับ ตอนนี้ก็มาแรงนะ เออ หวานกันไปพ่อบอยก็ไม่แผ่วเลยนะครับอวดรูปภรรยานะ หวานหอมจะถึงแก้มอยู่แล้วฮะบอยเป็นคนแก้มนุ่มครับ เป็นคนแก้มแบบว่า อุ้มๆนุ่มๆน่ารักนะฮะตัวจริงหล่อมากครับ ตัวจริงหล่อมากนะบอกเลย บอยตัวจริงหล่อมาก แล้วก็เป็นผู้ชายมีแก้มหน่อยๆน่ารักครับ พี่สาวแอดดิวเล่าให้ฟังไปจับแก้มมา ขอจับแก้มมา แก้มนุ่มมาก <laughs> นะ บอกอย่าไปจับเขามากนะเดี๋ยวซอแอนเขาหึงเขาหึงเขานะนะโอเค วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันให้เสิร์ฟความน่ารักกันไปนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ